วันนี้ มาพบกับ ช่อง Noofluk Sula Channel นะครับผม วันนี้จะเป็นการสังเกตการสอนวันที่ 6 ในธีม คุณครูพี่หนูฟุกฟิสิกส์สนุกทั่วหัวใจนะครับ วันนี้ ได้สังเกตการสอนในรายวิชาฟิสิกส์ กับวิทยาภาพเนาะแต่ว่าเมื่อเช้านี้มัน อาจจะมีกิจกรรมนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าวันนี้ก็โอเค แม้จะไม่มีคาบเรียน ก็โอเคครับ โอเคพอดีว่ามี นิดหน่อยครับ แต่ก็ถือว่าวันนี้ก็จะเป็นลักษณะก็คือ สบายทั้งเพเลยครับวันนี้ แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวจะเล่า บรรยายประสบการณ์อีกทีหนึ่งว่าวันนี้จะได้ทำอะไรนะครับผม ก็ถือว่า เปิดมาก็คือปิ๊งไอเดียไปเลยครับผม วันนี้เองนะครับ ในการสังเกตการสอน วันที่ 4 ใน ขออภัยวันที่ 5 ของ 13 วัน แต่ก็คือ วันที่ 7 ใน 15 วันนะครับผม สำหรับผมเองคือวันนี้ ปล่อยคาบครับ ไม่ได้มีการสังเกตอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าวันนี้คือยกผลประโยชน์ให้กับทางจำเลยแทนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็คือ ก็ได้ปล่อยคาบไปเฉยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะเป็น กิจกรรมเป็นส่วนใหญ่ก็คือการ ซ้อมของ สายธารแห่งชีวี ธาราวิถี ถิ่นอำเภอแม่สรวยนะครับ แต่ว่าเสียงที่ได้ยินในขณะนี้ก็คือเสียงของวงโยธวาทิตนั่นเอง ซึ่งอาจจะทำให้รบกวนในการ สัมภาษณ์อัดคลิปนิดหน่อยนะคะผม ถือว่าวันนี้ก็คือสังเกตก็อย่างที่ว่าแหละ ภาพปล่อย แต่ก็ราบรื่นอยู่เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่า ผ่านลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม แต่อย่างไรก็ตาม เดี๋ยววัน ที่ 16 เนี่ยจะเป็นวันที่เปิดงานกีฬาอย่างเป็นทางการนะครับผม เพราะฉะนั้นเอง ผมนะก็คือ ได้ทำการ ทำคลิป แบบ ถือว่า ดี เริ่มราบรื่นอย่างเช่นเคยนะครับผม แต่ว่า อุปสรรคในการสังเกตมีไหม ก็นิดหน่อย แต่ว่า ภาพรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็คือ เมื่อจบ คลิปนี้ก็จะขอ พูดถึงว่า วันนี้ได้ ประสบการณ์อะไรบ้าง แต่ก็ถือว่า ได้เล็กน้อย แต่ก็ ถือว่าได้แหละครับผม ถ้ายังไง เดี๋ยววัน พรุ่งนี้ ก็จะเจอกันใหม่นะครับผม งั้นก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้คลิปหน้า ค่อยเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สังเกตการสอนประจำวันที่ 10 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย